สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งบรรยากาศค่ะ มาค่ะ พาไปชม การสู้ชีวิตของสองตายาย เราสู้ชีวิตกันสองตายายสู้กันซะจริงๆคุณตาก็อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ ก็พายายสนไปแทบทุกวันถ้าในช่วงฤดูผลไม้ป่าสุกค่ะ เราก็สู้ชีวิตกันกว่าจะพ้นฤดูกาลเนาะค่ะ ก็หากันจริงๆ ถ้าไม่หาแบบนี้ก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้กินค่ะคุณตาเกษียณงาน ยายสนก็ตกงาน ก็จะช่วยกันหาอยู่แบบนี้แหละค่ะ ในช่วงหิมะตกก็ไม่ได้ไปไหน ก็ได้กินเงินนี้แหละค่ะ ลำพังเงินที่ว่าเกษียณและเงินคนตกงานมันก็พอได้กินไม่เหลือนะคะ ถ้าเราไม่หาแบบนี้เราก็ไม่มีเงินกลับบ้านนั่นเอง ตั๋วเครื่องบินก็แพงบางคนบางท่านที่ว่าไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นเนาะค่ะ ก็อาจจะคิดว่าโอ้โห อยู่เมืองนอกก็อาจจะเลิศเลอ perfect เนาะค่ะ อันนั้นมันเป็นสมัยเก่าค่ะ สมัยทุกวันนี้ หาอยู่หากินยากกันแล้วค่ะ คนไหนมีงานมีการทำประจำก็โชคดี แต่สมัยคนไหนที่ว่าตกงานแล้วค่ะ ก็จะหางานยากหน่อยยิ่งอายุมากแบบยายสนเนี่ย หางานทำยากแล้วค่ะ ไปทำก็ไม่ได้งานประจำก็จะทำแค่วันหนึ่งก็ไม่กี่ชั่วโมงนี่แหละค่ะ ถึงมาแชร์การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ไม่ใช่เรื่องง่าย เรามาแชร์ให้พี่ๆน้องๆได้ดูได้ชม เดี๋ยวคนที่ว่าคิดจะมาก็ จะได้ รู้นะคะว่า ถ้าเรามาแล้วเราต้องสู้ หนักเอาเบาสู้ค่ะ ไม่รู้ว่าเราจะมาเจอกันแบบไหนก็ ทำใจมาจากบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะมา อยู่ที่นี่จะมากันแบบไหน คนไหนดวงดีก็โอเคค่ะ คนไหนได้สามีรวยๆ เขาไม่ให้ทำอะไรแล้วเขาก็ มีเงินมีทองช่วยเหลือครอบครัวของเรานะคะ ส่วนใหญ่ที่เรา ดั้นด้นข้ามน้ำข้ามทะเลมา ก่อนนี้ล่ะค่ะ คนอยู่ข้างหลังมี บางคนที่ว่าภาระไม่เยอะอยู่ข้างหลังก็โอเคค่ะ แต่สำหรับก็ยกตัวอย่างเฉพาะครอบครัวของตัวเองนะคะ อย่างยายสน ยังมีลูกมีหลานอยู่ข้างหลังอยู่ค่ะ เราจะมามัวนอน อยู่นอนกินเฉพาะเงินคนตกงานก็ไม่ได้ค่ะ ถ้าไม่หาแบบนี้ก็ไม่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินกลับไปหาลูกหาหลานนั่นเอง ถึงบอกว่าเราสองตายายก็ต้องสู้ชีวิตหาเงิน ซื้อตั๋วเครื่องบินค่ะ สำหรับคลิปนี้เรามานำเสนอ การใช้ชีวิตหรือว่าสู้ชีวิตในต่างแดนให้พี่ๆน้องๆได้ชมเล่าสู่กันฟังนะคะ ถามว่าเก็บเบอร์รี่ได้ค่าเครื่องบินไหม ได้ค่ะ ได้เฉพาะค่าตั๋วเครื่องบิน ไม่ได้เหลือเยอะ ก็ถึงบอกพี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆคนที่ จะมาเก็บเบอร์รี่นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่างยายสนกับคุณตาอยู่ที่นี่พวกเราก็เก็บ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
เก็บอย่างกันนี้ไปขายได้ตังค์ได้เงินเราก็ไปซื้อตั๋วเครื่องบิน
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
ไปเหมือนกันกลับไทยเหมือนกันก็เหมือนพี่น้องของเราที่ว่า
สีสันสวยงาม
อยู่เมืองไทยมาที่นี่ก็ซื้อตั๋วเครื่องบินมา
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
นั่นแหละค่ะ ก็เหมือนกันค่ะ
ฤดูกาล และวัน
พอหมดฤดูกาลการเก็บเบอร์รี่แล้วก็
เวลา
มานับดูค่ะว่าได้เยอะไหม
เก็บเห็ด
หักค่าตั๋วเครื่องบินที่เราจะซื้อกลับไทยแล้วก็เหลือไม่กี่บาทกี่ตังค์เหมือนกันค่ะ
เข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
นี่แหละค่ะ ก็ถึงบอกว่าต้องสู้กัน
ตกปลารักในการผจญภัย
สู้เพื่อความอยู่รอดเนาะค่ะ
เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
ถามความรู้สึกของยายสนนะคะ บางทีก็ท้อแท้เหมือนกันค่ะ ท้อแท้แต่ก็สู้ ไหนๆเราก็มาแล้วนะคะ ถ้ากลับไปบ้านเรา เราจะไปทำอะไร เราจะไปตั้งหลักทำอะไรดี ถ้าว่าลูกของเราเขาอยู่ตัวแล้ว เขาหาเลี้ยงเราได้แล้ว อันนั้นมันก็โอเคค่ะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่อยากไปเป็นภาระให้ลูกอีกแรงนึงค่ะ ถ้าเราไปไม่มีอะไรทำก็เท่ากับเป็นภาระให้ลูก ให้ลูกหาเลี้ยงอีก ก็เลยยังไม่อยากจะกลับไปจุดนั้นไปให้เป็นภาระของลูกนั่นเอง ถามว่าเขาเลี้ยงได้ไหม เขาเลี้ยงได้ แต่เราจะไปเป็นภาระให้เขานั่นเองค่ะอันนี้แหละค่ะ ถึงพยายามหากันอยู่แบบนี้ สองตายายสู้กันอยู่สองตายาย ถามว่าคุณตาไม่ได้ให้ใช้เหรอ คุณตาก็เงินเกษียณค่ะ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ากับข้าวแต่ละเดือน ค่าน้ำมันรถ อิปาถะอะไรหลายๆอย่างค่ะยังดีที่คุณตาว่าคุณตาเป็นคนประหยัดมาก ประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็ขยันมาก ก็ช่วยกันทำช่วยกันหาแบบนี้แหละค่ะ บางครั้งก็สงสารกันค่ะ เพราะว่ายายสนน่ะหิ้วถังออกจากป่าไม่ได้แล้วเพราะว่ามีปัญหาที่แขน มาตักนี่ก็มาตักช่วยคุณตาคุณตาจะได้เยอะกว่ายายสนนะคะ ต่างคนต่างช่วยกันถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แต่จะให้คุณตามาคนเดียวนะมาไม่ได้ค่ะ คุณตาจะหลงป่า ตักมาทีเทมาทีก็อื้อหือ กว่าจะเต็มถังค่ะ นี่แหละค่ะ ก็สู้กันต่อไป อย่างไรยายสนกับคุณตาก็ฝากกราบขอบพระคุณ และกราบขอบพระคุณพี่ๆน้องๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจนะคะ ที่ไม่ทิ้งยายสนกับคุณตาค่ะ กราบขอบพระคุณ ดูแลสุขภาพเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้า ขอให้มีความสุขในทุกๆวันค่ะ บ๊ายบาย Heippa kaikille thank you so much.